พวกเราควรไปหาป๋วยนี่ปะ
ไปดิ
แล้วจะไปที่ไหนก่อนดี คิดว่าป๋วยไปอยู่ตรงนู้นปะนั่นน่ะ
น่าจะอยู่ตรงนู้นไปละ
ลองไปหาตรงซอยบ้านเปเปอร์กันปะ
ไปตรงนู้นกัน
ฉันว่า แล้วป๋วยจะไปไหนไกลเนี่ย
เราพวกเราหา
ป๋วยเขาหายไปกี่วันแล้วเนี่ย
พวกเรา
วันสัก3-4 วันเอ้ย5 วันเลยแหละ
พวกเราหาป๋วยตั้ง5 วันพวก เราหาป๋วยไม่เจอเลยอะป๋วยอยู่ที่ไหนวะ
ต้องไปตามคนช่วยหรือเปล่า
อยู่ไหนเนี่ย ฮะถอยหลังนะ เร็วไปเราว่าเราต้องดูรอบๆต้องดูรอบๆเฮ้ยนั่นใคร แอบมองพวกเรา
ใครอ่ะ
นั่นน่ะ
ฉันไม่เห็นนะ
ทำไมเราเห็น เราน่าจะตาฝาดไปเถอะ แล้วว่าต้องไปดูที่ซอยบ้านเปเปอร์ดีกว่า
ว่าแต่ เฮ้ยมันเห็นใครปะ
แล้วมัน
ไม่มีไปกัน ไม่มีใครเลย
เฮ้ยพวกเราต้องตามหาป๋วยให้ได้นะ เราคิดว่าป๋วยน่าจะหายตัวแปลกๆนะ
เฮ้ย พวกเราควรจะตามหาป๋วยนะหรือเมื่อกี้ที่พวกเราเห็นน่าจะเป็นผีหรือ ป๋วยก็ได้ต้องไปตามหามันปะ
เอ้ยเป็นไงนะ
เป็นไร
เหมือนมีคนมองเหมือนมีคนมองพวกเราอะ
ไหน
เอาจริงตรงนี้หรือพุ่มไม้ตรงนู้นน่ะเราเห็นจริง
ผี
เฮ้ยอย่าพูดแบบนี้ เรารู้สึกหลอนเลย
กลัวไปหมดเลย
เฮ้ย ปิดแล้ว ตัวชี้ ตัวชี้เอาตัวชี้ไปไหนอะ ตัวชี้ เอ้าไปทำอะไร
เราไปหาของน่ะ
อ๋อลงมาดิ